วิธีเปิดสร้างรายได้กับ TikTok Series ใครมีปุ่มนี้แล้วไปสร้างรายได้กับ TikTok Series กัน สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตัว Infinity 88 Partner รายใหญ่ติดกับ TikTok ปฏิทินผู้บริหารกองไต่ทำปั้นคุณสู่ดวงดาว TikTok กูรูสอนหาเงินออนไลน์แบบมืออาชีพนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาสมัครแล้วก็เปิดนะครับ การรับรายได้กับ TikTok Series ใครมีปุ่มนี้แล้ว ใครได้รับข้อความนี้แล้วไปทำตามนี้กันเลยนะครับ
ครับตอนนี้ของใครเนี่ยนะครับที่กล่องข้อความนะครับมีคำว่าสร้างรายได้รับเงินจากซีรีส์แบบนี้นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนลองคลิกเข้าไปนะครับหรือนะครับเพื่อนๆลองกดเข้าไปตรงโปรไฟล์นะครับไปที่3ขีดข้างบนนะครับไปตรงคำว่าเครื่องมือผู้สร้างนะครับเครื่องมือผู้สร้างนะครับแล้วก็นะครับไปดูตรงว่า TikTok Series ครับกดคลิกเพื่อนๆเนี่ยนะครับที่บัญชีของเพื่อนๆตอนนี้ของผมเนี่ยที่ขึ้นแบบนี้เพราะว่าบัญชีผมเนี่ยเป็นบัญชี ธุรกิจบัญชีธุรกิจจะทำ TikTok Series ไม่ได้นะครับเพื่อนๆอันนี้ต้องบอกก่อนนะต้องเป็นบัญชีส่วนตัวเท่านั้นนะครับถึงทำซีรีส์ได้แต่ว่าผมมาทำนี้ดูเพราะว่านะครับเขาจะมีข้อมูลบอกว่าเราจะสร้างรายได้ กับ TikTok Series ได้นี่เราต้องมีอะไรนะครับหนึ่งเลยคุณสมบัติคือสถานะของช่องดีนะครับไม่มีการผิดเกณฑ์หลักเกณฑ์ของชุมชนนะครับเผยแพร่วิดีโอมากกว่า3รายการใน30วันนะครับมีการเข้าชมคลิปนะครับมากกว่า 1,000 ครั้งในรอบ30วันอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็อันล่างสุดเนี่ยเห็นไหมครับที่มันเป็นขีดเนี่ยที่ไม่เป็นสีเขียวตรงเนี้ยบัญชีของผมเนี่ยเป็นบัญชีธุรกิจเนาะนะครับผมจะต้องไปเปลี่ยนบัญชีจากบัญชีธุรกิจเป็นบัญชีส่วนตัวถึงจะเข้ามาได้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนบัญชีแป๊บหนึ่งอ่ะตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นบัญชีส่วนตัวแล้วนะครับเห็นไหมจะมีคำว่า TikTok Series ครับให้เรากดคลิกเข้าไปแล้วระบบจะขึ้นมาแบบนี้นะครับมี ได้รับการปลดล็อก TikTok Series นะครับ TikTok Series จะไม่คิดค่าบริการแบบจำกัดเวลาเท่านั้นนะครับ โพสต์มีความยาวสูงสุดถึง20นาทีเลยทีเดียวอ่ะเรากดคำว่าดำเนินการ ไปเลยครับดำเนินการเสร็จแล้วก็เขาบอกว่าเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีการอัปเดตนะครับตอนนี้ผมขออนุญาตข้ามไปก่อนยังไม่ต้องใส่อีเมลเนาะเรียบร้อยแล้วตอนนี้สามารถเริ่มกดสร้างซีรีส์ได้แล้วนะครับกดตกลงไปก่อนนะครับตกลงนะครับ อ่ะเห็นไหมครับนี่พอเรากดตกลงเขาก็จะบอกให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์บนเดสก์ท็อปของเรานั่นเองเห็นไหมครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปเปิดทำในคอมให้เพื่อนๆดูต่อนะครับ